จังหวัดอุบลราชธานีไทย และก็ราชอาณาจักรกัมพูชา และสปปลาวนะคะ เพิ่นเชื่อมความสัมพันธ์ ความมั่นคงตามแนวชายแดนนะคะ โดยการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง สาม ประเทศภูมิภาคอาเซียนค่ะ ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ กองทัพภาคที่สองโดยกองกำลังสุรานารีค่ะ เพิ่นก็ได้จัดการแข่งขันกีฬานะคะ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง สาม ประเทศอย่างที่บอกไปค่ะ สาม ประเทศภูมิภาคอาเซียนนะคะ มีพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรานารี ร่วมด้วยพลโทเจียโซเพีย รองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่ ราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ แล้วก็มีท่านอำนวยสุริยการรักษาการหัวหน้าแผนกการต่างประเทศแขวงและกีฬาแขวงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะเข้าร่วม โดยมีนายสมเพชรสร้อยสักครู่ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มีในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการนักกีฬาเข้าร่วมในงานนี้นะคะ เป็นการแข่งขันที่เชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง สาม ประเทศนะคะ ราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ และกาสปปลาวรวมถึงไทยนำเทื่อนี้นะคะ เพิ่นจัดขึ้นเพื่อให้หน่วยทหาร ให้ในส่วนของราชการความมั่นคงตามแนวชายแดนของทั้งสามประเทศค่ะ ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสามประเทศนะคะ โดยใส่กีฬาเนี่ยค่ะเป็นสื่อกลางนะคะ ส่งเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดน ให้มีความยั่งยืนมีเสถียรภาพนะคะ ส่งความรักนะคะ เสริมความรักความสามัคคี ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งการแข่งขันกีฬาในเทื่อนี้ก็มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันนำกันนี่สองร้อยสี่สิบคนนะคะ ประกอบไปด้วยทีมส่วนราชการประชาชนจากประเทศไทยนี่หนึ่งร้อยยี่สิบคนค่ะ ทีมที่มาจากกัมพูชานะคะหกสิบคน และก็ทีมที่มาจากสปปลาวจำนวนหกสิบคน ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละทีมนะคะก็แบ่ง สี่ทีมนะคะ สี่ประเภทกีฬานะคะ มีฟุตบอลชาย มีเปตอง มีวอลเลย์บอล แล้วก็มีกอล์ฟนำค่ะ
ครับ นี่ก็คือเรื่องบรรยากาศการแข่งขันนั่นเองดูสีสันโอ้ยนะฮะ ใส่กันเต็มที่นะครับ แต่ที่สำคัญครับทางผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์เพิ่นบอกว่าการแข่งขันกีฬาเทื่อนี้ของสามประเทศภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ก็เพราะความตั้งใจจริง และการประสานความร่วมมือระหว่างกันอย่างแน่นแฟ้นของทั้งสามประเทศ ก็ถือว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะครับในการร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆ
ค่ะ
ที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งก็นำมาซึ่งความสงบเรียบร้อย ความผาสุกของประชาชนตามแนวชายแดนนั่นเองก็ใส่กีฬาเป็นโตเชื่อมนั่นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ครับผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีกันครับ
รวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏ ทหารบกครับท่านพลเอกสุรพันธ์จิตแท้ครับได้มีดำริให้ทางกองทัพภาคที่สอง ได้มีการจัดแข่งขันกีฬาเพื่อมิตรภาพของ ไทยกัมพูชาลาวทั้งสามประเทศที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งทางกอง ผู้บัญชาการทหารบกครับท่านพลเอกสุรพันธ์จิตแท้แท้ครับได้มีดำริให้ทางกองทัพภาคที่สอง ได้มีการจัดแข่งขันแข่งขันกีฬาเพื่อมิตรภาพของ ไทยกัมพูชาลาวทั้งสามประเทศ
ค่ะเป็นการแข่งขันกีฬานะคะฮู้แพ้ฮู้ชนะฮู้อภัยนะคะนำใจนักกีฬาก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะที่จะนำไปสู่เรื่องของความสัมพันธ์ในด้านต่างๆนำนะคะ
ครับ ครับ